ก็มาแล้วนะครับรายละเอียดการอัปเดต patch วันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้ ก็ค่อนข้างจะตรงตามที่ผมวิเคราะห์ทุกอย่างนะอันดับแรกก็จะเป็นตัว Epic นะครับตู้ rate คุกกี้ฟิลเจลลี่เฟสนะ อันนี้ก็จะเป็น support นะครับ skill ฟิลพัฒนาการนะครับ ก็จะใช้ skill นะครับ แล้วก็เป็นหนวดตึงศัตรู 5 ตัว ตั้งเป้าที่คุกกี้ก่อน โดยจะสร้างความเสียหายด้วยฟองน้ำนะครับ แล้วก็จะมี skill นะครับเป็นติด debuff ลดความเร็ว การเคลื่อนที่ซึ่งเอาจริงๆ debuff เนี้ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะในปัจจุบันก็แค่ทำให้เคลื่อนไหวช้าลง แล้วก็จะมี debuff กระแสไฟแรงสูงอันนี้จะค่อนข้างดีตรงที่ว่าใช้ในการสลายโล่ ซึ่งตัวอย่างคิมสันโคลก็เป็นตัวที่มีโล่นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะใช้แก้ทางได้ในระดับหนึ่ง debuff เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำอันนี้ก็มา support ทั้งแบ็คเพร์ลแล้วก็นักฟ้าเลยนะ ขณะใช้ skill นะครับตัวฟิลเจลลี่ฟิชจะซ่อนตัวอยู่ที่พื้น ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ก็คือตัวหลังๆที่เป็นตัว support มันจะมีความสามารถทำนองนี้แหละก็คือจะทำให้มันอึดขึ้นนะครับถึงจะพอใช้งานได้แบบพวกล็อกสตาร์หรือว่าคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มความเร็วการโจมตีนะ อันนี้เป็นคำอธิบายเดียวกับคิมสัน ก็คือเหมือนกับว่าตัวหลังๆมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาต้องมีคำอธิบายนี้นะ แต่เหมือนกับว่าให้ไปไม่ได้รับพวกความเร็วโจมตีซ้อนกับพวกตัวที่เป็นทีมตีไวอ่ะ เพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill นะครับ ตอนนี้นะครับจะผิดกับที่คาดนิดนึงที่คิดว่าตอนแรกเป็นคุกกี้สายอมตะแบบ gumball หรือว่าสามารถคืนชีพได้ กลายเป็นว่าเมื่อคุกกี้เฟลเจลลี่ฟิชนะครับตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้เนี่ยจะกลายเป็นแมงกะพรุนนะครับตัวเล็กๆนะคอยติดตามเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมเป็นระยะก็คือต่อให้นางตายไปนะครับ ก็จะมี heal เป็นระยะต่อเนื่องให้อีกนะครับอีกนิดหน่อย ก็ต้องมาดูกันว่าปริมาณการ heal หลังจากที่ตายไปแล้วอ่ะมันดีพอไหม ถ้าดีพอก็คือนางสามารถตายได้เลยนะ ถึงแม้จะดาวน้อยๆก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ แล้วก็จากการเปิดตัวคุกกี้เจลลี่ฟิลเจลลี่ฟิชนะครับ จะมีการเพิ่มตัวที่สามารถใช้ท็อปปิ้งพิเศษได้นะครับ เข้าไปก็คือฟิลเจลลี่ฟิชแล้วก็พวกที่อยู่ในลานแข่งโชคชะตาทั้งหมดนั่นแหละ ต่อไปนะครับเพิ่ม candy ของฉลามเชอร์เบต อันนี้จะกลายร่างเป็นฉลามแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณให้ศัตรูที่อยู่แนวหน้าสุด คิดว่าน่าจะเพิ่มจำนวนเป้าหมายเลยนะ เพราะว่า ของเดิมมันโดนแค่3เป้าหมาย คราวนี้ถ้าเกิดจะเพิ่มให้มันดีขึ้นนะอาจจะเป็นโดนทั้งหมด5เป้าหมายไปเลยนะครับ แล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันจะเป็น True Damage ด้วย ซึ่งจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ จากการกัดอย่างแรง โดยจะเป็นความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตก็คือ True Damage เปอร์เซ็นต์เลือดเช่นเดิมนะ แล้วก็จะมีการมอบสถานะบาดเจ็บนะครับ แบบเดียวของ Dark Gogo นะครับ ก็คือจะทำให้ลด max เลือดลง แล้วก็ลด debuff ลดการฟื้นฟู อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าการ buff มาอย่างเงี้ยใช้ใน arena แล้วก็ไปเสริมทับกับทีมที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอย่างของแบ็คเพร์ลผมคิดว่าเบื้องต้นน่ะสามารถเอาไปจัดทีมร่วมกันเป็น 2 ตัว damage กับตัวแบ็คเพร์ลยืนคู่กับฉลามเชอร์เบตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแถมเป็น true damage อีกทั้งยังมี buff ผู้นำนะครับในการลด ความต้านทานความเสียหายด้วย คิดว่าน่าจะใช้กลับมาน่าจะใช้งานได้ดีขึ้นแหละเดี๋ยวรอดูกันนะครับวิเคราะห์ หลังจากที่แคนดี้เข้ามาแล้วลานแห่งโชคชะตานะครับเพิ่มคุกกี้เฟลเจลลี่ฟิชเข้าไปทั้งหมดเป็น 6 ตัวเลยนะ อื่นๆนะครับอันนี้จะเป็นเพิ่มฟังก์ชันพิเศษคุกกี้ว่ายน้ำ ก็คือให้คุกกี้หลายๆตัวนะครับสามารถโยนลงไปในน้ำแล้วว่ายได้ หรือว่าเป็น action อย่างอื่นอย่างเช่นลอย ก็จะมีนะครับ Gumball Driver น้ำหมึก Stardust Stardust ที่คิดว่าน่าจะลอยอ่ะคำอธิบายข้างล่างก็บอกอยู่ว่า Stardust จะลอยตัวกลางอากาศบนพื้นน้ำ Black Pearl นะครับฉลามเชอร์เบต Crimson Coral Aquamarine Gold Citrine แล้วก็ Mythic Fall เนี่ยพวกนี้เป็นตัว guest นะครับ ก็คือเอาไปเล่นน้ำได้ด้วย แล้วก็ Filled Jellyfish ก็คือพวกนี้เป็นพวกที่เกี่ยวกับ การอัปเดต patch นี้เกือบทั้งหมดนะครับ เป็นเกี่ยวกับทางน้ำ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นใน teaser นะครับจะเห็นว่าเวลาโยนเจ้าฉลามเชอร์เบตลงไปในน้ำมันจะกลายเป็นร่างตัวที่มีหางนะครับ สามารถว่ายน้ำได้ด้วย แล้วก็พูดได้ด้วยนะเวลาอยู่ในน้ำ นอกจากนั้นก็จะมีเพิ่ม BGM นะครับ เป็นความสัมพันธ์ของคุกกี้นางฟ้าทะเล แล้วก็แสงจันทร์นะครับ เป็นบทกลอนแห่งลมทะเลที่พัดผ่านกาแล็กซี่ อันนี้ก็จะมีทั้งเวอร์ชันเป็นเสียงร้องแล้วก็ เป็นเครื่องดนตรีนะ instrumental ก็ อันเนี้ยเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตัว BGM สามารถซื้อได้ด้วยเพชรนะครับ ที่ตัว Kingdom Music Hall ที่อยู่ตรงปราสาทนะ นอกจากนั้นก็จะมีหินวิญญาณ Rockstar หินวิญญาณ Black Lemonade นะครับ เข้ามาในร้านไมเลดอันนี้เข้ามาเป็นคู่เลยนะ ถือว่าดีมากนะ เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ควรจะปั้นดาวนะ ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยในปัจจุบันเนี้ย โอเค ก็โดยการวิเคราะห์แล้วมันเป็นการซอย patch ย่อยแหละ แล้วก็ที่เขาทำไมต้องซอย patch เป็นทั้งหมด 3 patch อย่างเงี้ย จริงๆแล้วเพื่อประโยชน์ในการขายแพ็กเกจนะ อย่างตอนแรกสุดก็จะเป็นยาสโตนเห็นไหม ก็คือถ้าเกิดคนที่เติมไปก่อนก็จะต้องอัดยาสโตนให้เต็มที่แหละ พอมาตามด้วย Crimson Coral ซึ่งเป็น super epic ก็เติมต่อแล้วก็ค่อยเอาตัวที่เป็น Filled Jellyfish กับ candy ฉลามเนี่ยมาพร้อมกันนะครับ อันนี้คือเป็นแผนการตลาดนะทำไมเขาต้องซอยอย่างเงี้ยต้องอธิบายเหตุผลให้ฟังก่อน ก็ในการวิเคราะห์เบื้องต้นผมคิดว่า Filled Jellyfish ก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆกับลูกอมเมนใช้ได้พอสมควรแหละ แล้วก็จะต้องไป support กับทีมที่เป็นนางฟ้าทะเลแบ็คเพิร์ลก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ คิดว่ามันน่าจะผสมผสานทีมกันได้ เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีมให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่มันเข้ามาแล้ว ก็โดยเบื้องต้นน่ะถ้าเกิดทีมที่เขา set up ไว้ก็น่าจะเป็นประมาณ Crimson Coral ยืนหน้า แล้วก็ได้ mage 2ตัวนะครับ ถ้าเป็นทีมธาตุน้ำก็น่าจะเป็น นาฟาเลยืนคู่กับแบ็คเพิร์ลหรือว่ายืนคู่กับมะม่วงแล้วก็มีตัว heal 2ตัวจะเป็นลูกอมมิ้นกับเจ้าฟิลเจลลี่ฟิชนี่แหละหรือจะเป็นตัวอื่นผสมเข้ามาเป็นสลับพาเฟ่สลับล็อกสตาร์อีกทีมก็จะเป็นทีมที่หน้าหนึ่ง Crimson Coral นะครับแล้วก็เป็นแบ็คเพิร์ลเปอร์เซ็นต์เลือด แคนดี้ฉลามเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ตัว heal 2ตัวก็เหมือนกันนะใส่ฟิลเจลลี่ฟิชหรือว่าลูกอมมินก็ได้เช่นกัน ก็ทีมก็น่าจะหลักๆประมาณนี้สำหรับคนที่ยังไม่มี Crimson Coral ผมคิดว่าโฮลี่เบอร์รี่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ อีกทั้งทีมที่เป็นลักษณะของเปอร์เซ็นต์เลือดฉลามเชอร์เบตกับแบ็คเพิร์ลเนี่ยมีโอกาสในการ แก้ทาง Crimson Coral ได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เลือดมัน เปอร์เซ็นต์เลือดแบบ True Damage เนี่ยมันทะลุพวกการลดเสียหายอยู่แล้วก็น่าจะใช้งานได้อยู่โอเคทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับเป็น patch ที่3แล้วก็เป็นเหลือเวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับก่อนจะเข้าสู่ patch ใหญ่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู teaser กันสักเล็กน้อยนะครับ ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กลิ่นหอมของคลื่น สายลมที่หอมหวาน คุณหนู วันนี้กระแสน้ำทะเลไหลดีมากเลย คุณหนูของฉัน คือท่านคุกกี้ไวท์เพิร์ลจ้า ในบรรดาคุกกี้นางเงือกอัญมณี คุณหนูน่าเอ็นดูที่สุดเลยล่ะ คุณหนูของฉันน่ะ อะสงสัยเรื่องของฉันเหรอ ฉันสามารถฟังเสียงของแมงกะพรุนได้ด้วยนะ นี่เจ้าแมงกะพรุน ช่วยเล่าเรื่องสนุกๆให้คุณหนูฟังหน่อยสิ แมงกะพรุนลุย จะเก็บกวาดให้เรียบ ต้องปกป้องคุณหนูแท้ๆ
ทำไงดี พวกข้าแท้ๆ
หยุดร้องไห้เถอะนะ ฉันจะบอกความลับให้ฟัง ว่ากันว่าเจลลี่ฟิชน่ะมีชีวิตเป็นอมตะล่ะ <laughs> คุณหนู ฉันทำได้แล้ว โอ้
ตกใจคลีบฉันเหรอ
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป ไม่ว่าคุณหนูจะไปที่ไหน ฉันก็จะตามไปด้วย คุกกี้รันคิงดอม ฉันยังจำวันแรกที่เจอคุณหนูได้ไม่ลืมเลย